สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับ ก็จะนำเพื่อนๆมาผ่อนคลายตอนเช้าๆนะครับ มาชม ผักสวนครัวนะครับผักสวนครัวที่ สวนคนเกษตรมือใหม่นะครับอีกมุมนี้นะครับ ผักปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ใช้ยาพ่นหรืออะไรนะครับ ก็ใช้ ปุ๋ยหมักมูลขี้วัวเนี่ยแค่ หว่านให้แค่นั้นเองนะครับ หว่านที่นี่ครับที่ดินเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหอมนะครับหอมต้นนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่นะครับ เป็นหอมต้นกำลังงามเลยครับ นี่ครับปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กินนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับปลูกไว้กินเองนะครับเพื่อนๆ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชีลาวนะครับเพื่อนๆนี่ ชีลาวนะครับ อันนี้ชีลาวนะครับเพื่อนๆนี่ครับกำลังงามเลยครับผม นี่ครับ เป็นชีลาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะครับ ผักกาดขาวนะครับ นี่ครับ กำลังสวยนะครับเพื่อนๆกรอบนะครับนี่ ต้นกรอบ นี่นะครับเป็นผักปลอดสารพิษนะครับนี่ จะสังเกตที่ใบนะครับนี่ อ่านี่ครับใบมีเอ่อ พวกบ้งเจาะเนี่ยครับนี่ครับไม่ได้ฉีดไม่ได้พ่นยานะครับนี่ นี่ครับ กำลังงามนะครับเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งแต่ก่อนก็เป็นกวางตุ้งนะครับปลูกไว้ที่นี่ ก็ได้ตัด ไปกินแล้วนะครับก็เลยปลูกผักพวกนี้ทดแทนนะครับ อันนั้นก็จะเป็นกระเทียมนะครับกระเทียม มาชม มาชม ผักปลอดสารกันนะครับปลูกไว้กินเองนะครับ กินแล้วก็สบายใจนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูมะเขือกันนะครับมุมนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกนะครับเพื่อนๆก็มีร่วงโรยไปบ้างนะครับ ปลูกนานแล้วครับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนต้นนี้ก็ยังมี ลูกอยู่ครับเนี่ยมีหมากมีผลเขาอยู่นะครับเป็นพริกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับ มะเขือเปราะนะครับนี่ นี่มีลูกนะครับนี่กรอบนะครับนี่ กรอบเป็น พืชผักปลอดสารพิษนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ เนี่ยกำลังดกเลยครับนี่ นี่ครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ มานำเพื่อนๆมา ดูผักปลอดสารพิษนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับนี่เป็นมะเขือนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมอ่าสั้นๆนะครับ เช้านี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผมนำเพื่อนๆมาชม พืชผักสวนครัวปลอดสารพิษนะครับ ปลูกไว้ กินเองนะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ